สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะวันนี้ยายอ้อยก็มารออันนี้นะคะ มารอกราบหลวงตาบุญชื่นอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลวงตาเพิ่นเดินทางเข้ามาฮอดอำเภอเอราวัณแล้วจ้ะ ตอนนี้ยายอ้อยอยู่อำเภอเอราวัณอยู่ตรงตลาดเด้อค่ะ ตอนนี้หลวงตากำลังเดินเข้ามาฮอดอันสถานีตำรวจเอราวัณอำเภอเอราวัณจ้ะพักอยู่โรงเรียนกศน โรงเรียนกศนอันเอราวัณค่ะก็อีตูตรงข้ามเยื้องๆกันกับโรงพยาบาลเอราวัณเนาะค่ะโรงพยาบาลเอราวัณก็อยู่ตรงข้ามกันกับ สถานีตำรวจของเอราวัณค่ะเพื่อนๆในบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวอ้อยมาอยู่ใกล้ไปรษณีย์ค่ะ นี่ค่ะ ตรงประตูอันนี้นี่แหละ อันนี้ก็ซื้อตรงนี้ก็จะเป็นไปรษณีย์เอราวัณด้วยค่ะ ญาติโยมก็จะมารอ ตอนนี้นั้น หลวงตาบุญซื่นเหินพักอยู่ค่ะพักอันนี้อยู่ค่ะ อีกอีกจังน้อยเหินก็มาค่ะเพื่อนๆอ้อยก็เลยเอาบรรยากบรรยากาศมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาร่วมหล่อกราบหลวงตาอีกค่ะหลวงตาก็จะเดินโฮนเขตอำเภอเออโฮนเขตจังหวัดเลยแล้วค่ะ อันนี้อำเภออัน เอราวัณก็จะเป็นอำเภอสุดท้ายเนาะค่ะ อำเภอสุดท้ายของจังหวัดเลยที่จะ เข้าไปสู่จังหวัดไปสู่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะวันเนี้ย ออกจากอำเภอเอราวัณก็จะไปสู่อำเภออันนั้นค่ะ ก็จะไปสู่อำเภอยังกันล่ะนาวังค่ะนาวังนากลางเนาะค่ะ นาวังนากลางนาวังนากลางก็จะ อำเภอนากลางก็จะขึ้น จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อยเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง วันนี้เป็นมื้อที่สองนะคะเพื่อนๆเป็นมื้อที่สองมื้อที่สองให้ยายอ้อยมารอกราบหลวงตาค่ะ
ครับครับครับผม
มารอกราบหลวงตาบุญชื่นเพิ่นเดินทางมาฮอดอำเภอเอราวัณค่ะ เป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดเลย เส้นทาง เมืองเลยอุดรค่ะ เมืองเลยหนองบัวลำพู พอเฮินออกจากอัน เอราวัณนี่ก็จะเข้าสู่เขตของจังหวัดหนองบัวลำพูด้วยค่ะเพื่อนๆก็จะไปอำเภอนาวังอำเภอนากลางค่ะ
ใครยังไม่มีแมสขอได้นะคะ พักก่อนก็ได้ค่ะหลวงตายังไม่ถึงนะคะ
นั่นยังว่ายังบ่ฮอดง่ายยังว่า
<laughs>
นั่งพับเพียบค่ะ
เออ อากาศร้อนค่ะเพื่อนๆเพิ่นก็อีเดินซ่าแน่ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่เหยียบผ้าเด้อค่ะเพื่อนๆเขาว่าเมื่อวานนี้มีคนเอากระเป๋าตังเอาอิหยังนั้น เมื่อมื้อนี้เพิ่นบ่บ่ให้ปูผ้าให้ยับเด้อค่ะเขาว่าเมื่อวานนี้มีคนเอาอันกระเป๋าตังเอาอิหยังไปซ่อนไว้ใต้ผ้านะค่ะให้เพิ่นยับนะ เออมื้อนี้เพิ่นบ่ยับเด้อค่ะเพิ่นบ่ให้ปูผ้าจ้ะ
เก็บผ้าได้เลยนะคะหลวงตาไม่เหยียบผ้าแล้วค่ะ
อ่ามื้อนี้เพิ่นบ่ยับผ้าพอดีเมื่อวานนี้ปิด ผ้าอย่าอ้อยเอาผ้าขาวม้าไปปูเป็นพื้นสุดท้ายพอดีที่เพิ่นยับจากเมื่อวานเนี่ย พอดีคนต่อไปต่อไปจากยายอ้อย
หนูเคลียร์ทางเฉย
มื้อนี้เพิ่นให้เอาผ้าออกเบิดค่ะบ่ให้ปูบ่ให้ยับเลยค่ะ เดี๋ยวจะน้อยหลวงตาก็จะมาแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศร้อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จะหลวงตาเพิ่นก็จะเดินช้าแน่ย่างช้าแน่ ไกลแล้วค่ะเพื่อนๆไกลแล้วไกลแล้วค่ะ มื้อนี้เพิ่นบ่เหยียบผ้าเด้อค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เพิ่นบ่เหยียบผ้าเพิ่นย้านนั้นญาติโยมเอาของเอากระเป๋าเอาหยังไปซ่อนไว้ใต้ผ้านะคะ เพิ่นบ่ได้เหยียบผ้าเด้อค่ะบ่ให้ปูผ้าจ้ะ มาแล้วค่ะใกล้แล้วตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายสามแล้วค่ะเพื่อนๆอากาศร้อนเพิ่นก็จะเดินช้าแน่เด้อจ้ะ อากาศร้อนค่ะ ใกล้จะบ่ายสามแล้วค่ะ สาเหตุที่ยายอ้อย แต่ยังต้องมารอกราบเพิ่นเพื่อนๆลองเบิ่งได้ฮ้อนๆซินี่เด้อค่ะลองทอดรองเท้ายางเบิ่งเด้อ เพื่อนๆทุกคน ผลได้ยาคุจักเป็นหยังยายอ้อยถึงมาลาดกราบเพิ่นอันนี้เพิ่นมาฮอดอำเภอเอราวัณบ้านยายอ้อยแฮ่ๆเนาะเป็นหยังยายอ้อยบ่มามาอัน มากราบเพิ่นค่ะเพิ่นมาฮอดบ้านเฮาเฮาบ่ได้เล่นตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อืมเพิ่นอุตส่าห์มาฮอดบ้านเฮามาโปดมาโปดเฮาจนฮอดบ้าน เขาสิบ่ออกมากราบเพิ่นติจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเด้อค่ะถ้าคิดเบิ่งคันเพื่อนได้คันฮ้อนแป๊บเดียวเพิ่นย่างเพิ่นบ่ได้ใส่รองเท้าบ่ได้ใส่อิหยังเด้อเวลาเพิ่นเดินลองเพื่อนๆได้คันฮ้อนตอนเที่ยง ก็ลองฮอดรองเท้ายางเบิ่ง ลานปูนหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันลองเบิ่งเด้อว่ามันฮ้อนส่ำใด นี่ล่ะที่สาเหตุที่ยายอ้อยมาลัดกราบเพิ่นสองมื้อสามมื้อน่ะนะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพิ่นมาเอ๊ะของไกลแล้วค่ะไกลแล้ว อ่าบ่หอห้าร้อยเมตรจะมาถึงตอนเบิ่งให้ยายอ้อยอยู่เหมือนยายอ้อยยืนค่ะเนี่ยยายอ้อยกับอีคอเริ่มเข้าแถวกัน
เอาพาออกไม่ใหญ่
เอาเข้ากับผมเด้อ ไปแล้วค่ะ <laughs> ตามทรงหลวงตาเนาะค่ะ หลวงตาจะเข้าเขตหนองบัวแล้วค่ะ <laughs> นี่แหละเพื่อนๆ สาเหตุที่ยายอ้อยมารอละกราบหลวงตา หลวงตามาคานฮอดบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมาคานฮอดบ้านยายอ้อยที่บอกให้ยายอ้อยมากราบเพิ่นจังได เพื่อนๆดังแดดฮ้อนๆ ลองอันแดดฮ้อนๆเพื่อนๆลองคิดเบิง หลวงตาไม่ได้ใส่รองเท้า โอ้จ้า เพื่อนๆหลองฮอดรองเท้ายางเบิ่งเด้อค่ะข้างนอนนะแดดฮ้อนๆนะเบิ่งหลวงตาเพิ่นบ่ใส่รองเท้านะคะ <laughs>
ถ่ายรูปถ่ายยัง ยืนขึ้นถ่ายเลย
จ้าคราวนี้ละจ้าเพื่อนๆอย่าอ้อยมารอกราบหลวงตาบุญชื่นนะคะ ท่านก็จะออกจากอำเภอเอราวัณแล้วค่ะจะเดินทางเข้าสู่ เข้าสู่อัน จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะมันเนี่ย